อ้าว <coughs> เวลาโยมถนอมเนี่ย เจ็บแข้งเจ็บขาอย่างนี้ทำยังไงมีวิธียังไง ถึงจะทำให้มันอยู่ได้รู้สึกใจสบายขึ้นทำยังไงอุบายธรรม
อ๋อไอ้ ไอ้กินยามั่งนวดขามั่งอะไรมั่งแล้วอาจารย์ให้มันหายปวด ทำยังไงมันจะหายปวดหายเจ็บมันก็ทำไปเรื่อยเลย
มาวัดตั้งนานแล้วนี่ มาแล้วมันได้อะไรมาวัด
มาวัดนี้อาจารย์ถ้ามาวัดก็คือมาไม่ได้หวังอะไรมาทำบุญให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วแล้วก็ทำให้มันสบายใจให้มันอิ่มเอิมถ้าได้ทำบุญเมื่อไรความรู้สึกมันก็ปลาบปลื้มใจว่าได้มาทำบุญเราแค่นั้นแหละจ้ะ
แล้ววันนี้เป็นไงวันนี้มาแล้วเป็นไงมาทำบุญมันฟังธรรมแล้วเป็นยังไงรู้สึกเป็นยังไง
ก็รู้สึกดีว่าได้อาจารย์เทศนาให้ฟังก็ว่าเทศนาให้ฟังก็ว่ามันได้ผลแบบว่าเหมือนคลิปที่ว่ามันก็มีความรู้ไปอีกแบบหนึ่งว่าการทำบุญแล้วเรารู้สึกยังไงมันได้ผลแบบไหนจ้ะ
รู้สึกก็คือสบายใจ
สบายใจแล้วก็ เหมือนได้รับบุญที่ว่าตั้งใจมาทำแล้วผลบุญที่เราทำน่ะมันได้ดังที่ใจคิดใจหวังน่ะจ้ะ
คือวันนี้ก็ตั้งใจมาเพื่ออุทิศบุญให้กับคุณแม่
คุณแม่สวัสดิ์แชร์กระโถกและพ่อแดงแชร์กระโถก
อ๋อพ่อแดงแชร์กระโทกแม่สวัสดิ์แชร์กระโทก
พ่อเออเป็นพ่อ พ่อมาดาพ่อ พ่อน่ะเสียก่อนเป็นสิบปีสิบสี่สิบห้าปี
โอ้จ้าจ้า อ๋อ
จ้ะแต่แม่เนี่ยแกเพิ่งเสียครบปีนี้จ้ะ
ไหนอะทั้งทั้งหมดนี่พี่น้องกันหมดเลยนี่จ้ะ
จ้ะไอ้คนนี้น้องสาวไอ้คนนี้นะเป็นหน้า หน้าสะใภ้
อ๋อจ้ะ
ไอ้คนนี้ก็พี่สะใภ้คนนี้ก็พี่สาวของพี่สะใภ้
อันนี้อันนี้น้องชายนี่นี่
อันนี้อันนี้น้องชายอันนี้หลานสาว
อ๋อ เออจิตใจดีทุกคนกลุ่มนี้ อ้าวรัตดาแล้วมาวัดแล้วเป็นรู้สึกเป็นยังไง รัตดา ทำไมชอบเข้าวัดเพราะอะไรเห็นเข้าวัดทำบุญบ่อยเหลือเกิน
ทำให้จิตใจสบาย
อ้าวว่าไป
ก็สบายใจสบายกายแล้วก็ อ่านำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้
อ๋อจ้ะ โยมแม่อะไรแม่น้อย
ลงไม่น้อย
โยมแม่น้อยจ้ะแม่น้อยทำไมชอบเข้าวัดนั่งสมาธิเห็นมาที่ไรนั่งนิ่งสงบเลยเป็นไงมีอะไรเล่าให้ฟังบ้างจ้ะ จะได้ให้ญาติธรรมได้ฟังได้ยิน
ได้เข้าวัดทำบุญสบายใจพระอาจารย์ จิตใจสบายนั่ง ปลื้มตัวเองว่า ได้ทำบุญแล้วจิตใจก็สงบจ้ะ
มามามาที่นี่เป็นประจำมาทุกครั้งส่วนมากแล้ว มาแล้วรู้สึกยังไงจ๊ะ
โอ้รู้สึกยินดีพอใจเต็มใจที่มา มามาไหนเลยดีใจทุกครั้งจ้ะ
เออจะอนุโมทนาจ้ะ
ภูมิใจทุกครั้งที่ได้มาค่ะพระอาจารย์
จ้ะจ้ะอาที่นี่ ชื่ออะไร
ไปอินจ้ะ
อ้าวคุณโยมป้าอินเป็นไงอย่ามานั่งเงียบๆเลยมีอะไรเล่าให้ฟังบ้าง
อยากมาอาจารย์เลยสบายใจ
อ๋อจ้ะโอ้มีแต่คนสบายใจโมทนา
เห็นมาก็ขอมาด้วยเลยค่ะอาจารย์
นี่ก็เป็นญาติธรรมเก่าแก่ของวัดป่าเชตวัน
จ้ะ เป็นสีสาวเนี่ย
นั่นแหละ อ่าทีนี้ทางนี้อ่าน้องสาวชื่ออะไร
ชื่อนิด
โยมโยมพินิจอ่าเป็นยังไงพินิจมา
ค่ะก็สบายใจเหมือนกันค่ะผ่อนคลายแต่ว่าไม่ค่อยมีโอกาสได้มาทำงาน
อ่า จะจะอาโมทนานะนี่เป็นครอบครัวพี่น้องของโยมถนอม โยมแม่น้อยรัตดาอ้าวที่นี่น้องชายที่นี่เป็นไงน้องชายนี่ เป็นคนขับเลยนี่เป็นผู้นำมาถ้าไม่มีคนนี้ไม่ได้มาแล้วนี่
ก็สบายใจดีครับได้มา
ถึง แล้วเอาไปใช้ยังไงธรรมะนี่ พอเรามาแล้วเวลามันเกิดปัญหากับชีวิตนี่ธรรมะช่วยได้ยังไง
ก็นิ่งดีครับ พูดไปถูก
<laughs> เวลาเมียหนีไปนี่ธรรมะช่วยได้ไหม
ช่วยไม่ได้แล้วครับ
เฮ้ย ทำไมจะช่วยไม่ได้วะธรรมะ
ช่วยได้เพราะการมีสติคือ ความเป็นอยู่ที่ในการรักษาใจ
อ่านี่ก็เป็นการเขาเรียกว่า สนทนากัน จากญาติธรรมวัดป่าเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง อ้าวสุดท้ายนี่ก็ความหน้าแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย <coughs> บุญทานการกุศลคุณงามความดี ที่ครอบครัว ตระกูลเครือญาติ ของคุณโยมถนอมโยมแม่น้อยรัตดาพี่น้องทุกคนมาทำบุญอุทิศให้แก่คุณแม่อะไรนะ
สวัสดิ์เช
คุณแม่สวัสดิ์กระโทกและคุณพ่อ
เจงเชกระทู
แทกระโทกจงสำเร็จทุกประการเอวังก็มีด้วยประการราชนีแลเจริญพรเจริญธรรมบุญรักษาหลวงพ่อและเราพุทธบาทไว้ป่าเชตวัน